คหบดี ก็จาคะสัมปทา เป็นอย่างไรเล่า อริยสาวก ในธรรมวินัยนี้ มีใจปราศจาก มลทิน คือความตระหนี่ มีการบริจาค อันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้ และการแบ่งปัน นี้เรียกว่า จาคะสัมปทา คหบดี ก็ปัญญาสัมปทา เป็นอย่างไรเล่า บุคคลมีใจ อันความโลภ อย่างแรงกล้า คืออภิชฌาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศ และความสุข บุคคลมีใจ อันพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ อันวิจิกิจฉา ครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศ และความสุข คหบดี อริยสาวกนั้น แลรู้ว่า อภิชฌา วิสมะโลภะ ความโลภอย่างแรงกล้า เป็นอุปกิเลส โทษเครื่องเศร้าหมอง แห่งจิต ย่อมละอภิชฌา วิสมะโลภะ อันเป็นอุปกิเลส แห่งจิตเสียได้ รู้ว่าพยาบาท คิดร้าย ถีนมิทธะ ความหดหู่ซึมเศร้า อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉา ความสงสัยลังเล เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ย่อมละเสีย ซึ่งสิ่งที่เป็น อุปกิเลสแห่งจิต เหล่านั้น คหบดี เมื่อใด อริยสาวกรู้ว่า อภิชฌา วิสมะโลภะ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ดังนี้แล้ว เมื่อนั้น ย่อมละเสียได้ เมื่อใด อริยสาวก รู้ว่า พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ วิจิกิจฉา เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ดังนี้แล้ว เมื่อนั้น ย่อมละสิ่งเหล่านั้นเสียได้ อริยสาวกนี้ เราเรียกว่า เป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทาง เป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยปัญญา นี้เรียกว่า ปัญญาสัมปทา คหบดี ธรรมะสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อ ให้ได้ธรรมะสี่ประการ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ นะให้เราตั้งกายตรงดำรงสติมั่น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก ให้เราออกจากสมาธิมานะ มีคำถามอะไรไหม <laughs> มีใครอยาก มีคำถามเชิญ
จะให้คำให้พรลูกหลานแล้วก็ให้พรตัวเองแล้วให้พรเพื่อนฝูงเจ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือ เป็นคำเกี่ยวกับคำว่า ให้พรคำว่าขอให้ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีดวงตาเห็นธรรมเจ้าค่ะสมควรที่จะให้ได้ไหมเจ้าคะ
อ่าฮะ พระศาสดาบอกตัวพระศาสดาและพระอรหันต์เนี่ยเลิกให้พรซะแล้ว ทำยังไงเนี่ยนะ โยมต้องบอกเหตุปัจจัย นะ โยมดลบันดาลให้เขาเป็นไม่ได้ ใช่ไหม ก็ จะให้ลูกหลานเข้าใจผิดว่าโยมบันดาลให้เขาได้เหรอ โยมน่าจะบอกว่าเขาควรสร้างเหตุปัจจัยอะไรจริงป่ะ ใช่ไหม คือการที่โยมพูดไปให้เขาเนี่ยแล้วเขาคนฟังเขาเข้าใจผิดไหมล่ะ เขาเข้าใจผิดว่าโยมเนี่ยปากโยมศักดิ์สิทธิ์ ที่พระเจ้าเรียกว่ามุขะโหมัง นะ ปากบูชาปากศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ เห็นนะ นั้นเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นไหมล่ะถ้าเข้าใจเป็นงั้นเขาเข้าใจผิดนะ โยมสร้างมิจฉาทิฏฐิให้เขา จริงมาก โยมก็ต้องบอกว่า ตัวเขาเนี่ยต้องสร้างเหตุ นะสร้างเหตุเพื่อให้ได้อะไร ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ อยากเป็นโสดาบันก็ต้องสร้างศรัทธา นะ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีศีลนั้นเป็นที่รักของอริยะ นะ ก็ขอให้เหตุปัจจัยเนี่ย ที่พวกเธอเนี่ยได้สร้างหรือได้พยายามเพียรเพื่อกระทำเนี่ย จงเป็นเหตุปัจจัยผลักดันให้พวกเธอเนี่ย ได้เป็นโสดาบัน โยมต้องบอกให้ครบไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยบันดาลอะไรให้เธอ ใช่ไหม นั่นน่ะ ให้เขาเนี่ยไปสร้างเหตุปัจจัยเองเพื่อให้ได้เพื่อความเป็นอย่างนั้น นะ ใช่ไหม